ข้อแตกต่างของเลนส์เปลี่ยนสีแต่ละชนิด เคยสงสัยกันไหมคะว่าเลนส์เปลี่ยนสีอัตโนมัติเมื่อเจอแสงแดด หรือที่เราเรียกกันว่าออโต้เลนส์ทำไมถึงมีราคาที่แตกต่างกัน ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพัน วันนี้เรามาหาคำตอบกันนะคะ คุณภาพที่แตกต่างของเลนส์เปลี่ยนสีแต่ละชนิด เลนส์ชนิดนี้จะเปลี่ยนสีอัตโนมัติเมื่อเจอแสง ยู วี ด้วยกัน เลนส์เปลี่ยนสีจะแบ่งออกเป็นสองชนิดหลักๆด้วยกัน หนึ่ง เลนส์เปลี่ยนสีที่สารเปลี่ยนสีในเนื้อเลนส์ การที่สารเปลี่ยนสีอยู่ในเนื้อเลนส์ข้อดีคือราคาถูก การที่สารเปลี่ยนสีในเนื้อเลนส์ความสม่ำเสมอของเลนส์จะไม่เท่ากัน โดยเฉพาะลูกค้าที่สายตาสั้นสองข้างต่างกัน เช่น ข้างหนึ่งสั้น ห้าร้อย ข้างหนึ่งสั้น สองร้อย การกระจายตัวของสารเปลี่ยนสีจะไม่เท่ากัน เพราะความหนาของตัวเลนส์ และเลนส์ชนิดนี้จะปรับเปลี่ยนสีได้ช้ากว่า และเข้มได้น้อยกว่าเลนส์ชนิดที่สอง